ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆเมื่อเข้าประตูมานะคะด้านนอกตัว วัดอุณหภูมิข้างนอกเราจะใช้ในกรณีผู้ปกครองหรือว่าบุคคลที่อยู่บริเวณนี้ใช้ได้นะคะแต่ส่วนกรณีเด็กๆแล้วนะคะเมื่อเด็กๆเล่นสนามหรือเคารพธงชาติเสร็จแล้วเราจะเดินเข้าห้องเรียนนะคะเราก็ต้องผ่านจุดนี้ นะคะ เราวัดจุดโน้นแล้วจุดนี้ก็คือจุดที่ก่อนที่จะเข้าห้องธุรการนะคะ เข้าห้องธุรการคุณครูจะใช้สูงหน่อยเพราะว่าใช้สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มาติดต่องานธุรการกับอาจารย์ใหญ่หรือกับครูพิษเพื่อที่ว่าจะได้ล้างมือแล้วก็วัดอุณหภูมิแต่ของเด็กๆจะใช้ตรงไหนบ้าง ถ้าน้องเล็กต้องการจะเข้าห้องนะคะ เด็กๆก็จะวัดอุณหภูมิเห็นไหมคะ
The temperature is
แล้วก็มีน้ำยาไหลออกมาเด็กๆก็ล้างมือได้
normal. The temperature is normal.
นะคะ อันนี้คือตัววัดอุณหภูมิก่อนเข้าห้องเรียน จากนี้ก็ยังมีจุดอีกนะคะ ก่อนเข้าโรงอาหาร นะคะก็เช่นเดียวกันเราก็มีตัวเหมือนกัน
The temperature, the temperature,
มีน้ำยา
the temperature is normal.
อาจารย์ใหญ่อุณหภูมิ 35.5 นะคะยังไม่เกินนะคะ คนปกติไม่ได้ป่วยนะคะ แล้วเราก็ยังมีอีกหลายๆจุดนะคะนักเรียนที่เข้าเรียนดนตรีห้องคุณหนุ่ยก็จะมีจุดวัดอุณหภูมิเช่นกัน นะคะอันนี้คือจุดวัดอุณหภูมิก่อนเข้าห้องดนตรีอันนู้นวัดอุณหภูมิก่อนเด็กๆจะรับประทานอาหาร นะคะก่อนดื่มนม หรือไม่นะคะ ถ้าเด็กๆเดินขึ้นชั้นบนไปนะคะ ก็จะมีเครื่องวัดอุณหภูมิหน้าห้องเรียนเหมือนกับห้องเด็กเล็กเช่นกันนะคะ หน้าห้องทุกคนจะมีตัวนี้ เราเรียกว่า เครื่องวัดอุณหภูมิพร้อมด้วยเจลล้างมือค่ะ อย่าลืมปฏิบัตินะคะล้างมือบ่อยๆค่ะเด็กๆจะได้ปลอดจากโควิดนะคะ สวัสดีค่ะ